ทสม.คืออาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการสงวน
อันนี้เขารู้แล้ว ไม่ต้องบอก แต่ที่เราจะบอกเนี่ย ก็คือจะบอกว่าทสม.ทำอะไรบ้าง
พูดอะพูดได้ทำอะทำอะไรบ้าง
พวกพี่เขาทำทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำ ป่า ขยะ ยิ่งตอนนี้ปัญหาไฟป่า หมอกควัน และค่าฝุ่น PM 2.5 ยิ่งเยอะ พวกพี่เขาก็ยิ่งทำงานกันหนัก ไม่ต่างจากภาครัฐที่คอยสนับสนุนพวกพี่ๆเขา ด้วยการเน้นการแก้ปัญหาไฟป่า ฝุ่นควันอย่างเป็นรูปธรรม 3 พื้นที่ ป่า เมือง เกษตร บนหลักการสื่อสารเชิงรุก ยกระดับการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคประชาชน
และไอ้สอเนี่ยคืออะไรส่งเสริมอีกแล้วดิรู้เหอะโอ้โหไม่ต้องพูด
สื่อสารเชิงรุก เรายังมีทสม.เคาะประตูบ้าน เพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์สู่ชุมชนอย่างทั่วถึง ทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ เพื่อแก้ปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก สร้างความรู้ ความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ปรับรูปแบบการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในทุกช่องทาง ให้สอดคล้องกับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมโดยส่งเสริมให้ทสม.และเครือข่ายประชาชน เป็นกลไกที่สำคัญในการสร้างการรับรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน
ว่าแต่มอมันหายไปไหนอะ
ก็ช่วยให้การดำเนินงานทั้งหมดที่พี่ๆเขาทำมามีประสิทธิภาพ ทั้งการดำเนินงานเชิงรุกในด้านการปลูกจิตสำนึก ในด้านการอนุรักษ์ป่าการประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ข่าวสารแก่ชุมชนที่อยู่รอบๆป่า เป็นไปอย่างถูกต้อง จนมีการขยายผลการดำเนินการไปทุกพื้นที่ของประเทศแล้ว ที่บอกไปก็ไม่ใช่อะไร ก็ถ้าไม่มีพวกพี่ๆทสม.ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อม หรือความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ ก็ยังจะเกิดขึ้น แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปที่อื่นๆที่เขาทำก็ทำเพื่อเรานี่แหละ ไม่ต้องรู้หรอกว่าทสม.แปลว่าอะไร แค่รู้ว่าพี่ๆเขาทำอะไรเพื่อเราก็พอ